ดูดวงคนเกิดปีระกา ดวงนี้ให้ระวังขึ้นเร็วลงแรง โชคชะตาบุญกุศลวาสนามีเยอะ แต่ว่าปัญหาต่างๆก็มีแยะ เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ดวงชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน เป็นคนตรงไปตรงมา จะจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีแต่มันไม่ง่าย ดวงชะตาสุขสมสมหวังตั้งใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะมูนชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะผมสามเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิดการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้าย กลายเป็นดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายพระราชาแห่งถ้วยส่งมอบด้วยถ้วยทอง วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงแบบนี้จะดวงเป็นเศรษฐีจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ตกตำแหน่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสมเด็จ เอาฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงชะตาของท่านให้พยายามให้มีความสุขเข้าไว้ถ้าไม่มีความสุขมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดการ นะผมทำให้ดวงชะตาของท่านเริ่มตกต่ำเบี้ยดินไปเรื่อยๆเพราะนั้นท่านจงทำจิตใจให้ตัวเองฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการปฏิปดอยการนี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ตกตำแหน่งเดอะซันนะผมแสงสว่างปักธงรอเลยร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดตกตำแหน่ง นับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถือตำแหน่งที่ดีถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล นะผมการที่ท่านส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีสู่ตัวท่านแล้วจะมีเรื่องราวต่างๆที่ส่งผลให้ท่านมีความสุข ครับท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างทันทีทันใด ในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่ใช่ ครับข่าวดีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวขอทำนายว่าดวงชะตาแบบนี้จะรับทรัพย์รวยโชค จะมีเลขเสี่ยงนำโชคเข้ามาและจะฝันเห็น ถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตชาติ ดวงชะตามนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาหนุนนำโชคชะตาทำให้ดวงชะตาเปิดได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น นะผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้ว ครับ รับฟังหมอพบต่อกันยาวๆครับ
คำทำนายคนเกิดปีระกาแยกตามวันเกิด วันอาทิตย์ ด้านการงาน คนเกิดปีระกาวันอาทิตย์จะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน อาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ ความสามารถของคุณจะเป็นที่ประจักษ์แต่ต้องระวังเรื่องการแข่งขันและอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงานควรรักษาสัมพันธภาพที่ดีและทำงานอย่างโปร่งใส ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทนพิเศษ จากการทำงานอาจมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กน้อยแต่ไม่ควรหวังพึ่งมากเกินไปควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและเก็บออมเพื่ออนาคต ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีสมาธิดีเรียนรู้ได้เร็วและมีความคิดสร้างสรรค์อาจได้รับคำชมจากอาจารย์แต่ควรระวังความประมาทและการผัดวันประกันพรุ่งควรทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอเพื่อผลการเรียนที่ดียิ่งขึ้น ยอดค้าขายสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความงามและสุขภาพควรเน้นการทำการตลาดออนไลน์และสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง เลขนำโชค 1 3 9 เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำ ควรตรวจสอบยานพาหนะให้พร้อมก่อนออกเดินทางทุกครั้ง วันจันทร์ ด้านการงาน คนเกิดปีระกาวันจันทร์จะมีความคิดสร้างสรรค์สูง สามารถนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรแต่อาจเจอปัญหาในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาควรใจเย็น และพยายามอธิบายความคิดของตนเองอย่างชัดเจนหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากการลงทุน หรือซื้อสินทรัพย์ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ และหลีกเลี่ยงการกู้ยืมในช่วงนี้การทำบุญหรือบริจาคจะช่วยเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาอาจรู้สึกกดดัน หรือเครียดกับการเรียนควรหาวิธีผ่อนคลาย และจัดการความเครียดเช่นการออกกำลังกาย หรือทำสมาธิการทำงานกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกับเพื่อนจะช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น ยอดค้าขาย ธุรกิจอาจเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น ควรเน้นการพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการและสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งการทำโปรโมชั่น หรือจัดกิจกรรมพิเศษ จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ เลขนำโชค 2 7 8 เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ควรระมัดระวังการสูญหายของทรัพย์สิน ควรเก็บของมีค่าให้มิดชิด และหลีกเลี่ยงการพกพาของมีค่าติดตัวมากเกินไป วันอังคาร ด้านการงาน คนเกิดปีระกาวันอังคารจะมีพลังและความกระตือรือร้น ในการทำงานสูงสามารถจัดการงานที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ควรระวังการใจร้อน หรือหุนหันพลันแล่น ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และทำงานเป็นทีมให้มากขึ้นโอกาสในการได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชามีสูง ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือการลงทุนแต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจลงทุนแบบเสี่ยงเกินไปควรวางแผนการเงินระยะยาว และเริ่มสร้างความมั่นคงทางการเงิน ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความมุ่งมั่น และตั้งใจเรียนสูงสามารถเข้าใจเนื้อหาที่ยากได้ดีแต่อาจมีปัญหาในการจัดการเวลาควรวางแผนการเรียนและการทำกิจกรรมให้สมดุลหลีกเลี่ยงการทำงานหนักจนเกินไปจนส่งผลเสียต่อสุขภาพ ยอดค้าขาย ธุรกิจมีแนวโน้มเติบโตดี โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ ควรเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากขึ้น เลขนำโชค 3 5 6 เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ ควรระมัดระวังอุบัติเหตุบนท้องถนน ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด วันพุธ ด้านการงาน คนเกิดปีระกาวันพุธจะมีความคล่องแคล่วในการสื่อสารและเจรจาต่อรอง สามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจได้ดีแต่ควรระวังการพูดมากเกินไปหรือสัญญาในสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ควรใช้ทักษะการฟังให้มากขึ้น และพัฒนาความสามารถในการทำงานเป็นทีม ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ควรมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการเล่นการพนันการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้สถานการณ์เงินมั่นคงขึ้น ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความสามารถในการเรียนรู้และจดจำข้อมูลได้ดีเหมาะกับการเรียนภาษาหรือวิชาที่ต้องใช้การสื่อสาร ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะการนำเสนอและการพูดในที่สาธารณะ ยอดค้าขาย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการศึกษาหรือการให้บริการจะมีแนวโน้มที่ดีควรเน้นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและการให้บริการหลังการขายที่ดี เลขนำโชค 4 6 8 เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ควรระมัดระวังการลืมของสำคัญ หรือเอกสารสำคัญ ควรตรวจสอบสิ่งของให้ครบถ้วนก่อนออกเดินทาง วันพฤหัสบดี ด้านการงาน คนเกิดปีระกาวันพฤหัสบดี จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และความก้าวหน้าในอาชีพ ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงความสามารถและสร้างเครือข่ายทางธุรกิจแต่ต้องระวังการวางตัวให้เหมาะสม และไม่ประมาท ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำธุรกิจอาจมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคแต่ไม่ควรหวังพึ่งมากเกินไปควรใช้เงินอย่างมีเหตุผล และวางแผนการลงทุนระยะยาว ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความเข้าใจในเนื้อหาวิชาการได้ดี โดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวข้องกับปรัชญากฎหมาย หรือการบริหารจัดการควรใช้โอกาสนี้ในการขอคำแนะนำจากอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่สนใจ สำหรับผู้ที่เกิดปีระกาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์และวันเสาร์มาดูรายละเอียดกันว่าแต่ละวันเกิดจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง วันศุกร์ ด้านการงาน ผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมีเสน่ห์และความโดดเด่นในการทำงานเป็นพิเศษ ในเดือนนี้คุณจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงานลูกค้าและผู้บังคับบัญชาได้อย่างง่ายดายทักษะการสื่อสารและการเจรจาต่อรองของคุณจะอยู่ในระดับสูงสุดทำให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในที่ทำงานได้อย่างราบรื่น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในที่ทำงาน โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานที่อาจรู้สึกอิจฉาในความสำเร็จของคุณพยายามใช้วิธีการประนีประนอมและการทูตในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงเพื่อรักษาบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน นอกจากนี้คุณอาจได้รับโอกาสในการทำงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์พิเศษ หรือการได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าทีมใช้โอกาสนี้แสดงความสามารถของคุณอย่างเต็มที่เพราะมันอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการเพิ่มเงินเดือนในอนาคตอันใกล้ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของผู้ที่เกิดวันศุกร์อยู่ในเกณฑ์ดีคุณมีโอกาสสูง ที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติม นอกเหนือจากเงินเดือนปกติอาจมาจากการทำงานล่วงเวลางานฟรีแลนซ์หรือโบนัสพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะในเรื่องความสวยความงาม และแฟชั่น ซึ่งเป็นจุดอ่อนของผู้ที่เกิดวันศุกร์พยายามควบคุมการใช้จ่ายในส่วนนี้ให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม นอกจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวอาจพิจารณาเริ่มการลงทุนในรูปแบบต่างๆ เช่นกองทุนรวม หรือการซื้อประกันชีวิตเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ในวิชาที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการออกแบบ และการสื่อสารความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะอยู่ในระดับสูงทำให้คุณสามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจ มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับรางวัลหรือการยอมรับจากการประกวด หรือการแข่งขันทางวิชาการ ดังนั้นหากมีโอกาสอย่าลังเลที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ เพราะมันจะเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์และสร้างโอกาสในอนาคต อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการแบ่งเวลาให้เหมาะสม เนื่องจากคุณอาจมีแนวโน้มที่จะหมกมุ่น กับกิจกรรมที่ชื่นชอบมากเกินไปจนละเลยวิชาอื่นๆ ที่สำคัญพยายามสร้างสมดุลในการเรียนทุกวิชาเพื่อผลการเรียนที่ดีโดยรวม ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นความงาม และไลฟ์สไตล์ยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะหากคุณมีการนำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และเสน่ห์ส่วนตัวในการทำการตลาดและการขายการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย หรือการสร้างประสบการณ์พิเศษ ให้กับลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก นอกจากนี้การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และการทำการตลาดดิจิทัล จะมีประสิทธิภาพสูงในช่วงนี้ควรลงทุนเวลาและทรัพยากรในการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจและดึงดูดใจลูกค้า เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนนี้ได้แก่ 6 15 และ 24 ควรใช้เลขเหล่านี้ ในการตัดสินใจสำคัญหรือในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภ เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์จะค่อนข้างราบรื่น โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อการพักผ่อนหรือท่องเที่ยวจะนำมาซึ่งความสุขและประสบการณ์ที่ดี อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเดินทางช่วงที่มีฝนตกหนัก เนื่องจากอาจเกิดอุบัติเหตุ หรือความล่าช้าได้ควรตรวจสอบสภาพอากาศและวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ การเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการศึกษาก็มีแนวโน้มที่ดีอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนใหม่ๆ วันเสาร์ ด้านการงาน ผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมีความรับผิดชอบและความอดทนสูงเป็นพิเศษ ในเดือนนี้คุณจะสามารถจัดการกับงานที่ยากและซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพความมุ่งมั่นและความเด็ดเดี่ยวของคุณจะเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน อย่างไรก็ตามด้วยความรับผิดชอบที่สูงนี้คุณอาจรู้สึกกดดันและเครียดจากภาระงานที่มากเกินไปควรระวังไม่ให้ตัวเองทำงานหนักจนเกินไปจนส่งผลเสียต่อสุขภาพพยายามหาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน นอกจากนี้คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในโครงการสำคัญหรือได้รับความไว้วางใจ ให้ดูแลงาน ที่มีความสำคัญ ใช้โอกาสนี้แสดงความสามารถของคุณอย่างเต็มที่แต่อย่าลืม ที่จะทำงานร่วมกับทีม และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ด้านการเงิน การเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางคุณอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากการดูแลสุขภาพของตัวเองหรือคนในครอบครัวหรืออาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงบ้านหรือที่ทำงาน ในขณะเดียวกันคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานหนักหรือจากโครงการพิเศษที่คุณรับผิดชอบอย่างไรก็ตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นนี้อาจไม่มากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทั้งหมด ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและพยายามสร้างเงินออมให้ได้มากที่สุด หากเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็มีโอกาสที่ดีคุณจะมีความอดทนและความมุ่งมั่นสูงทำให้สามารถเอาชนะอุปสรรคในการเรียนได้ดี